ช่วงนี้เดินไปทางไหนนะคะ นอกจากทักกันว่าสวัสดีแล้วก็คงจะต้องพูดกันจนติดปากว่าร้อนเหลือเกินนะคะ
ร้อน
พัดลมก็อยู่ด้านหลังคุณจีราชตาแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าปีนี้เนี่ยมีคำถามเหลือเกินนะคะว่าร้อนมากขึ้นกว่าเดิมมากน้อยขนาดไหน มีข้อมูลมาอัปเดตคุณผู้ชมค่ะ ปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นปีที่เราเจอกับความร้อนที่มากกว่าเดิม แล้วก็ร้อนอย่างยาวนานกว่าเดิมด้วยนะคะ เพราะถึงแม้จะมีความหวังว่าเดี๋ยวก็ฝนและ แต่ปรากฏว่าข้อมูลล่าสุดค่ะ จะร้อนกินเข้าไปในฤดูฝนก็คือจะเข้าฝนช้านานกว่าเดิม ฝนเนี่ยน่าจะมาราวๆปลายเดือนพฤษภาคมค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยพระอาทิตย์จะทำมุมตั้งฉากกับกรุงเทพมหานคร สิบสองนาฬิกาสิบหกนาทีค่ะ เนื่องจากการโคจรของดวงอาทิตย์นั่นเองก็เรียกกันว่าวันไร้เงานะคะแต่ก็มีคำถามว่าเอ๊ะจะเป็นวันที่ร้อนที่สุดในกรุงเทพด้วยหรือเปล่าค่ะคำตอบทางอุตุนิยมวิทยาก็พบว่าไม่ใช่ค่ะดิฉันคุยกับคุณสมควรต้นจานผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศกลางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ยืนยันนะคะว่าวันนี้จะไม่ใช่วันที่ร้อนที่สุดของคนกรุงเทพมหานครค่ะเพราะยังมีเมฆมากเมฆเข้ามาช่วยกรองแสงอาทิตย์เอาไว้ได้ค่ะแต่ในขณะที่วันมะรืนนี้ไปจนถึงวันอังคารหน้าค่ะจะเป็นสัปดาห์ที่เมฆน้อยลงไปนั่นก็จะทำให้ความร้อนกลับมาใกล้ตัวคุณผู้ชมมากขึ้นไปอีกเอาเป็นว่าตั้งแต่ปลายวีคนี้เป็นต้นไปจะร้อนเดือดกันขึ้นมาอีกครั้งนะคะฤดูร้อนปีนี้น่าสนใจค่ะเพราะว่าค่าเฉลี่ยอุณหภูมิรายเดือนของไทยเนี่ยมันสูงขึ้นนะคะกรมอุตุพบว่าอุณหภูมิเนี่ยสูงขึ้นมา หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะเรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้มีต่ำกว่า สี่สิบ องศาปรากฏเลยนะคะพื้นที่ที่ร้อนที่สุดในปีนี้คืออำเภอเถินจังหวัดลำปาง สี่สิบสี่จุดสอง ค่ะและบางพื้นที่ค่ะที่ไม่เคย สี่สิบ มาก่อนอย่างเช่นที่อำเภอฉวางอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีปรากฏว่ามาเจอตัวเลข สี่สิบ องศาแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเหมือนกันค่ะและคาดว่ากว่าจะเลิกร้อนมีฝนจริงจังก็น่าจะล่วงเลยไปจนถึงหลังสัปดาห์ที่สามของเดือนพฤษภาคมนะคะเท่ากับว่าฤดูร้อนปีนี้จะนานกว่าเดิมหนึ่งสัปดาห์ปกติกลางๆพฤษภาคมคุณผู้ชมคงจะ ได้ยินว่าจะประกาศเข้าสู่ฤดูฝนนะคะแต่ทีนี้เนี่ยในช่วงรอยต่อฤดูค่ะความ extreme ของสภาพอากาศที่มันผกผันเปลี่ยนแปลงไปราวๆพฤษภาคมถึงมิถุนายนก็น่าจับตามองว่าอาจจะได้เห็นสภาพอากาศสุดขั้วด้วยนะคะแต่ในยุคนี้ค่ะคุณผู้ชมเราคงจะไม่ได้หยิบเอาตัวเลขของอุณหภูมิมาเล่ากันอย่างมีนัยสำคัญได้เพียงอย่างเดียวค่ะเพราะว่าสิ่งที่มันมีผลกับตัวเรามากขึ้นไปอีกคือค่าดัชนีความร้อนหรือว่า heat index ค่ะ จากการพยากรณ์ค่าดัชนีความร้อนสูงสุดรายวันของกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้ค่ะ ส่วนใหญ่คุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นสีส้มสีแดงค่ะ สีส้มเนี่ยคือช่วงความร้อนที่จะรับรู้ได้คือ สี่สิบถึงห้าสิบ องศาเซลเซียสนะคะ สีแดงก็คือ ห้าสิบถึงหกสิบ ขึ้นไปอีกค่ะ เตือนคุณผู้ชมเลยนะคะว่าแทบจะทุกพื้นที่ของประเทศต้องระมัดระวังอันตรายทางสุขภาพค่ะ เพราะในระดับค่าที่เราต้องเฝ้าระวังผลกระทบต่อสุขภาพ ถ้าพื้นที่ของคุณผู้ชมเป็นสีส้มนะคะ ก็คือว่าเสี่ยงที่จะร้อนสะสมจนเป็นตะคริวได้นะคะ แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะ heat stroke หรือว่าเป็นลมแดดได้ ซึ่งปีนี้เนี่ยตัวเลขของกรมอนามัยสูงขึ้นนะคะสำหรับค่าของคนที่เสียชีวิตจาก heat stroke และถ้าเป็นสีแดงคือแป๊บเดียวค่ะ เสี่ยงที่จะ heat stroke อย่างมากนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยอุตุนิยมวิทยาโลกเขาให้ความสำคัญกับเรื่อง Heat Index กันอย่างมากนะคะ เพราะว่ามันหมายถึงสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนค่ะ โดยเฉพาะกับกลุ่มคนที่ขาดโอกาสทางสังคม เป็นกลุ่มไหนบ้างนะคะ ก็คือกลุ่มคนที่เขาเข้าไม่ถึงทรัพยากรนั่นเองค่ะ ดิฉันคุยเรื่องนี้กับคุณธาราบัวคำศรี ผู้อำนวยการ Greenpeace Asia อ่ะ Greenpeace ประเทศไทยนะคะ ก็พบว่ามีการคาดการณ์ฉากกระทัดความร้อนในประเทศไทยในอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้าเอาไว้ด้วยค่ะคุณผู้ชม อุณหภูมิทั้งปีโดยเฉลี่ยของไทยนะคะ ปกติเนี่ยมันจะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาค่ะ ก็คืออาจจะมีวันที่เราร้อนแบบอากาศตัวเลขเดียว หรือว่า สี่สิบ กว่านะคะ แต่ทีนี้เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นอีกราวๆ ห้า องศา พุ่งไปเป็น ยี่สิบเก้า องศาในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ค่ะ ถ้าวันนี้เรารู้สึกร้อนจะแย่แล้วนะคะ แต่นี่คือสถานการณ์ที่มันจะเบาบางที่สุด ในห้วงเวลาที่คนรุ่นหลังจะเจอในราวๆ ห้าสิบ ปี นั่นก็หมายความว่าอุณหภูมิที่จะเพิ่มขึ้นมาอีก ห้า องศา อาจจะทำให้คนไทยร้อนจนอยู่ไม่ได้ค่ะ
เฉลี่ยรายปีของประเทศไทยจะขึ้นไปที่ ยี่สิบเก้า องศา
อืม
เฉลี่ยทั้งประเทศนะฮะถามว่ามันยี่สิบเก้าองศามันดูมันดูเป็นตัวเลขที่แบบว่า เราอาจจะนึกภาพลำบากนิดนึงเพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยเราจะเจอแบบสามสิบหกไปจนถึงสี่สิบกว่าใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่งมันร้อนมากๆเพราะฉะนั้นอุณหภูมิเฉลี่ยรายปีที่ยี่สิบเก้าองศาขึ้นไปเนี่ยไม่รู้ว่ามันไม่น่าจะเป็นอะไรมากแต่จริงๆแล้ว ไอ้ตัวฉากทัศน์ที่ว่าเนี่ยมัน พูดถึงค่าเฉลี่ยรายปีแล้วก็เขาบอกว่า ภายใต้ฉากทัศน์นี้เนี่ย ในอีกห้าสิบปีข้างหน้านะฮะ ประชากรที่อยู่ในประเทศไทยจะได้รับผลกระทบ จาก จากไอ้คลื่นความร้อนหรือจากตัวที่เรียกว่าดัชนีความร้อนเนี่ย มากๆเลยแบบสุดๆเลยเนี่ยก็ยี่สิบล้านคน แล้วก็อีกประมาณสี่สิบหกล้านคนจะได้รับผลกระทบ
อืม
ในโดยเฉลี่ยในทั่วไป แล้วก็จะมีคนอีกประมาณสักราวๆสิบล้านคนที่ไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยอาจจะนั่งอยู่ในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยมีแบบเข้าถึงเครื่องปรับอากาศเข้าถึงระบบทำความเย็น
สมมติฐานนี้ถูกพูดถึงอยู่บนการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ยิ่งถ้าไม่ลดลงสถานการณ์มันจะยิ่งหนักแล้วก็แย่ไวกว่าเดิมนะคะ และกลุ่มคนในท้องถิ่นกลุ่มชาติพันธุ์ แอล จี บี ที คิว พลัส ซึ่งมักจะขาดโอกาสในสังคมก็ยิ่งเป็นกลุ่มคนที่จะได้รับผลกระทบไปมากที่สุดค่ะ ทางเลือกเดียวที่ไทยมีอยู่ในเวลานี้ในมุมมองของคุณธาราก็คือการปรับตัวค่ะ แนวคิดหนึ่งที่คุณธาราพูดถึงก็คือระบบเครื่องปรับอากาศที่คนส่วนใหญ่สามารถเข้าถึงได้ค่ะ
นโยบายรัฐผมคิดว่ามันคือ มาตรการรับมือ เศรษฐกิจก็ต้องขยายตัว คำคำถามก็คือว่าไอ้เครือข่ายระบบเครื่องปรับอากาศที่มันใหญ่พอที่จะปกป้องคนส่วนใหญ่เนี่ย มันจะเป็นคำตอบหรือไม่ถ้าถ้าเราดูประเทศในในแถบตะวันออกกลางที่ร้อน ที่เจอร้อนด้วยนะฮะแล้วก็เพิ่งเพิ่งเจอฝนตกหนักแบบมหาศาลไปเนี่ย เขาก็คนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเครื่องปรับอากาศอยู่ในในระบบเครื่องปรับอากาศที่
ค่ะ
ที่ จัดให้นะ
อืม
การ แผนการรับมือแล้วก็การปรับตัวจากวิกฤตสภาพภูมิอากาศภายใต้นโยบายของของรัฐบาลไทยเนี่ย ต้อง มอง ข้ามช็อตไป
ก็เป็นภารกิจของกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือที่เรียกกันว่ากรมโลกร้อนด้วยนะคะที่จะต้องมองไปถึงการปรับตัวมาตรการต่างๆนะคะทีนี้ค่ะไม่ใช่แค่ไทยละค่ะคุณผู้ชมในต่างประเทศก็มีหลายประเทศที่เขาเผชิญกับสภาพอากาศร้อนจัดอย่างที่ฟิลิปปินส์นะคะเผชิญกับอากาศร้อนจัดจนถึงวันนี้เป็นอย่างน้อยค่ะหน่วยงานด้านอุตุนิยมวิทยาของฟิลิปปินส์ก็คาดการณ์ว่าดัชนีความร้อนอาจจะพุ่งได้ถึง สี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะความร้อนสูงสุดจะเกิดขึ้นในกรุงมะนิลาจังหวัดคาวิเตและจังหวัดปังกาซินันนะคะตามการจัดอันดับโดยหน่วยงานดังกล่าวความร้อนตั้งแต่ สี่สิบสองถึงห้าสิบเอ็ด องศาเซลเซียสอยู่ในโซนอันตรายค่ะอาจจะทำให้เกิดตะคริวจากการสูญเสียเกลือแร่เนื่องจากเหงื่อออกมากเกิดอาการอ่อนเพลียหรือเป็นฮีทสโตรกได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะอากาศร้อนจัดยังนำมาซึ่งความกังวลว่าจะขาดแคลนกระแสไฟฟ้าเนื่องจากการใช้เครื่องปรับอากาศที่เพิ่มมากขึ้นความพยายามลดความร้อนในหลากหลายวิธีจนอาจจะกระทบกับโรงงานผลิตไฟฟ้าทำให้ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ไปตลอดสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ และที่บังคลาเทศค่ะ ประชาชนที่นั่นก็เผชิญกับสภาพอากาศร้อนจัดตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ อุณหภูมิสูงสุดวัดได้ถึง สี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ทางการประกาศเตือนภัยทั่วประเทศเมื่อวันจันทร์ ให้เฝ้าระวังสภาพอากาศร้อนจัดนานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เนื่องจากความชื้นที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ เมื่อวานนี้หน่วยงานอุตุนิยมวิทยาของบังคลาเทศ ประกาศเตือนภัยจากความร้อนเป็นรอบที่สี่ของเดือนนี้แล้วนะคะในขณะที่สถาบันการศึกษาหลายแห่งประกาศปิดการเรียนการสอนชั่วคราวจนถึงวันพรุ่งนี้ ก็ใช้มาตรการนี้มาเป็นปีที่สองติดต่อกันแล้วค่ะ เป็นการปิดเรียนหนีอากาศร้อนจัดนั่นเองนะคะ โรงพยาบาลก็ต้องเตรียมรับมือกับผู้ป่วยที่คาดว่าจะเกิดภาวะฮีทสโตรกหรือร่างกายขาดน้ำที่จะเพิ่มมากขึ้นจากคลื่นความร้อนได้เช่นเดียวกันและสัตว์ตามสวนสัตว์ต่างๆ น่าสงสารเหมือนกันค่ะ มันก็ล้มป่วยจากความร้อนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ